สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาสตอรี่เฟซไม่มีเพลงนะครับ ไม่มีตรงคำว่าเพลงตรงนี้ให้ใช้นะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เรานะครับ ต้องไปเช็คเวอร์ชัน Facebook ของเรานะครับ ว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่เป็นนะครับ ก็ให้เราทำการอัปเดตเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เวลาที่เราอัปเดตเรียบร้อยนะครับ แนะนำให้เราลองปิดแล้วก็เปิดเครื่องครับรีสตาร์ทสักหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราค่อยเข้าเฟซนะครับ แล้วเราก็สามารถลองเช็คได้เลยนะครับ ว่าเพลงเราจะมีหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่มีนะครับ ให้เรานะครับเอาบัญชีอื่นนะครับ มาล็อกอินไว้ในเครื่องนี้นะครับ บางทีเฟซมันอาจจะบั๊กนะครับ เช่น ไอ้บัญชีหลักนะครับ มีแต่บัญชีรองไม่มีอะไรแบบนี้นะครับ ให้เราลองเอามาล็อกอินแล้วก็สลับไปสลับมานะครับ รับรองได้แน่นอนครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการแก้เบื้องต้นนะครับ ในการแก้ปัญหาสตอรี่ Facebook นะครับ ไม่มีตรงคำว่าเพลงครับ ลองไปทำตามกันนะครับ ใครได้ไม่ได้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ